โอ้ย ทำไมมันร้อนจังเลยอะนี่มันก็ดึกแล้วเนี่ยเปิดแอร์ตั้ง-2 องศาโอ้โห ยังร้อนอยู่เลยเนี่ยโอ้โหช่วงนี้เราคนขี้ร้อนมากเลยนะดูดิเหงื่อแตกไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ยทำไงดีเนี่ยอาบน้ำก็ไม่ช่วยอะไรแต่บ้านเราอะมีสระว่ายน้ำอยู่นะถ้าเกิดเราลงไปแช่เนี่ยมันเย็นมากกว่าเนี่ย เฮ้ย ไหนๆก็พูดถึงสระว่ายน้ำแล้วเนี่ย งั้นเราไปเล่นดีกว่านะ ร้อนมากเลยเนี่ยเพื่อนๆร้อนไม่ไหวเลยเฮ้ยจริงด้วยสิเห็นโฟกัสบอกว่าถ้าเกิดจะเล่นน้ำสระน้ำนะให้ชวนน้องด้วยอุ้ยแต่เวลานี้นะมันดึกมากแล้วเนี่ย งั้นเราก็ไม่ต้องชวนน้องก็ได้นะโฟกัสก็น่าจะหลับแล้วแหละแล้วนี่ก็คือห้องครัวเรานะห้องครัวใหม่เราสวยไหมโอเคงั้นเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันดีกว่า พร้อมเล่นน้ำแล้วหุยข้างนอกนี่ร้อนกว่าเลยเนี่ยไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้องรีบลงน้ำแล้วอันเน่ ยังเยอะนะ3 2 1เฮ้ย โอ้โห โอ้ยเย็นมากเลยเนี่ยโอ้ยแต่เสียดายนะไม่ได้ชวนโฟกัสเนี่ยถ้าเกิดโฟกัสรู้นะโฟกัสต้องงอนแน่เลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรงั้นเราก็ว่ายน้ำสระใหม่ของเราก่อนแล้วกันนะไปละเฮ้ยโอ้ โห สระว่ายน้ำกว้างมากเลยนะเอาจริงๆนะถ้าเกิดโฟกัสมาเล่นด้วยนะโอ้โหสระว่ายน้ำคงเต็มอ่ะแต่ดีแล้วที่โฟกัสไม่มาเล่นด้วยอ่ะนี่เลยสระทั้งสระก็เลยกลายเป็นของเรา แอบน้องไม่ได้ตอนกลางคืนนี่ชิลดีจริงๆเลยทีหลังก็เล่นตอนกลางคืนแล้วกัน สบายใจจังเลยเนี่ย สาวเป็นของเรา เฮ้ยโดนอีกแล้วนึง เฮ้ยสนุกจังเลยอ้าวไม่ใช่สนุกจังเลย ไปว่ายน้ำว่ายน้ำ
อะไรเนี่ยจะนอนวันนี้ก็ร้อนร้อน แอร์จะมาดับอะไรตอนนี้เนี่ยเหงื่อไหลหมดแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรอะ ทำไมมันดังจังเลยอะ เหมือนมาจากฝั่งนู้นเลยอะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ย เสียงมาจากนู้นจริงๆด้วยเนี่ย ใครทำอะไรทำไมเสียงดังขนาดนี้เนี่ย ลองเข้าไปดูหน่อยดีกว่า ก็ไม่มีใคร เสียงมันเริ่มใกล้ๆแล้วอะ นี่ไงเริ่มชัดแล้ว เฮ้ย เสียงมาจากตรงนี้จริงๆด้วยอะ เสียงมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นั่นไงจริงด้วย นี่พี่ฟิล์มแอบมาเล่นน้ำคนเดียวเหรอเนี่ย
แอบโฟกัสมาเล่นเย้
โอ้โห โฟกัสไม่อยู่แอบโฟกัสมาเล่นโอ้โหอะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยบอกหลายครั้งแล้วว่าจะเล่นน้ำไม่ชวนเราแต่อย่างนี้ก็ดีสินะ เราเนี่ยก็ไม่ได้แกล้งพี่ฟิล์มนานแล้วขอแกล้งสักนิดนึงละกันนะ ไม่อยากชวนเราเล่นน้ำดีนะเจอดีแน่อุ้ยกำลังเล่นสนุกเลย
<laughs>
เนี่ยแหละวิธีเนี้ยแหละเล่นน้ำไม่ชวนเราดีนักเอาให้หลอนไปเลย คอยดูนะรับรองหลอนกรี๊ดแตกแน่นอน1 2 3
เฮ้ย จู่ๆไฟในสระน้ำก็ดับ ดับได้ไงอ่ะนี่เพิ่งทำเสร็จนะเนี่ยดับได้ไงเนี่ย อุ้ย ติดแล้วโอ้ยแล้วไปตกใจหมดเลยเนี่ยถ้าดับอีกทีนี่ไม่ใช่แล้วเนี่ย เฮ้ย เราว่านะ เริ่มแปลกๆแล้วเนี่ยแล้วดับยาอุ้ยมาแล้ว ถ้าเกิดดับอีกแล้วก็น่ากลัวมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดสว่างอีกทีนี่น่ากลัวจะจัดเลยเนี่ย ถ้าเกิดดับอีกทีนี่คือคิดว่าใช่นะมาแน่เลยอะ แต่ไม่ดับแล้วสงสัยมาแบบปกติแล้ว แปลกๆแล้วเนี่ย
ดูสิกลัวปี๊ดแตกเลยอะ <laughs> แต่ยังไม่พอระดับเรานะไม่แกล้งแค่นี้หรอกและอย่างต่อไปนี่เลยนี่ก็คืองูนะทุกคนดูสิน่ากลัวมากๆเลย มันเด้งด้วยเฮ้ยแต่อันเนี้ยไม่ใช่งูจริงเพื่อนๆเป็นงูปลอมเพื่อนๆจะเอางูจริงมาเล่นกันนะคะอาจจะฉกได้เลยนะกำลังเล่นอย่างชิวๆอุ้ยกำลังกลัวเลยอะเราให้กลัวคูณ3คูณ10คูณล้านไปเลย1 2 3
งูอยู่ไหนเนี่ย อะไรเนี่ย ออกไปออกไปออกไป
ดูสิ
อะไรเลยเนี่ย
กลัวตาแตกเลยอะแต่เราไม่แก้แค่นี้นะมีลูกงูแล้ว ขาดแม่งูไป ดูสิ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มเลยอะเหมือนจริงมากเลยทุกคนอันนี้ก็ไม่ใช่ของจริงนะเป็นของปลอม1 2 3
งูตัวใหญ่นะคราวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดังไป
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยถอยแล้ว เฮ้ยเสียงขับนี่มันโฟกัสนี่โอ้โหโฟกัสแกล้งพี่ทำไมเนี่ย
ก็พี่ฟิล์มมันไม่ยอมชวนโฟกัส ไปเล่นน้ำด้วยนี่
โอ้โหแล้วใครจะไปรู้เราว่าหลับอยู่อะแล้วก็เลยไม่ชวนเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวตกใจหมดเลยเนี่ย
งั้นลาไปหนึ่งนะเดี๋ยวโฟกัสไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเล่นกับงูไว้ก่อนนะพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวโอ้โห มาลงเล่นน้ำกับเราอีกแกล้งคืนเลยดีไหมเนี่ยเฮ้ย รอบนี้ปล่อยไปก่อนแล้วกันถ้าเกิดเพื่อนอยากให้ผมแกล้งน้องเนี่ยคอมเมนต์มานะคลิปหน้าโดนแน่ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว ตกใจหมดเลยโอ้โห
คุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะ
โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดแต่ความในใจที่มีต่อเธอ
Thank you for having นะ
อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ
ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน
กัน
So much thank you very so much thank you very so much oh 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 Knock on the door จะเปิดประตูหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามเธอเป็นคำตอบนั้นทุกๆข้อความและจะให้ความรักเป็นล้านหัวใจ
วันที่พบเธอจากที่เคยเท่ากับกลายเป็นสดใสเป็นความรักและความเข้าใจ
เป็นเพราะเธอรู้ไหม it's only you ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเธอยืนอยู่ตรงนี้เธอทำให้ฉันเป็นคนที่โชคดี
ที่สุดในโลก
เลย